การบ้านนะส่งให้ครูแต่ love you ส่งให้เธอ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปิมหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปรบมือ ผมว่านะพูดแบบจากใจจริงนะอันนี้ไม่ได้กวนตีนคุณผู้ชมนะเว้ยผมว่า ผมมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงว่ะ คือผมแบบไปดูคลิปเก่าๆที่ผมร้องเพลงลงอ่ะเชื่อแม่งใช่อ่ะ <laughs> รู้หรอกว่าคิดเหมือนกัน มองตาก็รู้ใจ <laughs> ส้นตีนเสียงอย่างกับหมีออกลูก <laughs> มาก็สู่รายการพักสมองกันคุณผู้ชมนะครับผมพันนี้มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ Fivem Amazingcity ลิงก์อ่ะ อยู่ด้านล่างเลยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยอ่ะกดเข้าไปอ่ะใครที่กำลังมองหา FiveM เล่นอยู่หรือคนขี้เหงาไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆหรือสาวๆเนี่ยไปเจอกันในนั้นได้นะในประเทศเนี่ยมีลุงคนหนึ่งโอ้โหเฟี้ยวจัดเลยชื่อลุงอำพลตัวนั้นนะตัวนั้นคือสาวกรี๊ดเลยนะ <laughs> ก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่เหลือเกินเนี่ยก็ต้องถอดมาทิ้งกันนี่เป็นรายการพักสมองไป ทำไปทำไมวะ <laughs> นึกว่าทำคนเดียวนะเนี่ย ทำไมวะคุณผู้ชมเอ้ยหรือกูเป็นคนเดียวเนี่ย มีใครเป็นไหมมีใครเป็นหรือเปล่ายอมรับมาอย่าให้กูรู้สึกว่าในโลกใบนี้มีกูโรคจิตคนเดียว <laughs> ทำไมวะแล้วทำไปไม่โคตรรู้สึกดีเลย มึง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 คนที่มึงชอบเดินมาเชื่อมึงทำตัวเป็นปกตินะเว้ย อ๋อ เขาไปยังอ่ะ <laughs> เขาไปยังวะมึง ไม่ต้องมาปฏิเสธหรอกงานวิจัยจากดรศาสตราจารย์ภควุฒิเขาบอกว่าเวลาที่เราคุยกับใครก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเรารู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึก เขินรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องรู้สึกมือชาขาชาไปหาหมอมึงไม่สบาย <laughs> เราอาจจะชอบเขาไง แต่บางคนไม่รู้ตัวเองนะมีนะคนประเภทนี้แอบชอบเขารู้สึกดีกับเขาแต่แบบไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ ไม่หมายถึงว่าเขาไม่เอามึงอ่ะแน่ๆ กูพูดจริงด้วยรอบนี้กูไม่ได้หยอก แค่นั้นแหละน่ารักจังจีบได้เปล่า จีบได้ค่ะแต่เรานอนตื่นสายนะน้ำก็ไม่ค่อยอาบทำกับข้าวไม่เป็นไม่ชอบล้างจานไม่ชอบกวาดบ้านใช้เงินเหมือนเศษกระดาษขึ้นสถานะกันเลยป้าขอโทษครับเออพอดีทักผิดคนนะ <laughs> มึงสอดไปเถอะ เฮ้ยอาจจะมีผู้ชายหรืออาจจะมีผู้หญิงชอบคนแบบนี้ก็ได้ เฮ้แต่ไม่ใช่กูอะ <laughs> พวกออกเวทักผิดคนเลยอะ เมื่อกูไปกินข้าวที่ร้านอาหารกูที่กำลังเลือกเมนู คุณลูกค้าเอาอะไรฮะ <laughs> เฮ้ยมึงไม่คิดจะเดินไปไหนหน่อยเหรอ โต๊ะสองน่ะโค้ก refill หมดมึงไม่คิดไปเติมหน่อยหรือไงมายืนเฝ้ากูทำอะไรเนี่ย แต่บางทีอ่ะเราก็ต้องโลกไงบางทีอยากจะเปิดดูเมนูทุกหน้า เอ๊ะหมูกระเทียมดีนะเอ๊ะแต่ผัดกะเพราก็ดีนะคือขอให้กูได้ตัดสินใจกับตัวเองบ้างไม่ใช่มายืนกดดันอ่ะหมูกระเทียมก็ดีอ่ะผัดกะเพราก็ดีอ่ะข้าวผัดจานหนึ่ง <laughs> เข้าใจไหม กูก็โลกกันไง ความรู้สึกกูตอนหันหน้าเข้ากำแพง ตั้งแต่ Epic Ghost Camp มาเนี่ยบ้านกูอยู่ไม่เป็นสุขเลย <laughs> ไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้ ที่จอดรถสำหรับคน twerk ใส่รถเข็นเด็กอ๋อ ฮะ
โยโออิงอีเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออหัวหัว
กูทำไม่เป็นหรอก ก็ทำเป็นยังไงวะ ไม่ได้ กูทำได้ทุเรศมากเลย มึงก็หาทำกันเด้อเหลือเชื่อว่าถ้ามีคนถามว่ามึงมีความสามารถพิเศษอะไรวะ โอ้โห โอ้ กูรู้แล้วทำไมเขาเอา Slurpee ออกพวกมึงนี่เอง เฮ้ย แถวบ้านผมมีครับแถวบ้านผมยังมีขายอยู่นะครับตรงเซเว่นสี่แยกสามพรานมียังมีขายอยู่อยู่หลืบๆเลยเขาเอาไปตั้งไว้ลึกๆเลยเออมีแถวบ้านผมมีการบ้านน่ะส่งให้ครูแต่ love you ส่งให้เธอ ยังไงทักทายกันด้วยนะฮะในนรกอ่ะ ชอบอะ ภาพหลวงตาเพลงใหม่ฮะ ขอเพลงขอเพลงตามผับตามบาร์อะไรอย่างเงี้ยนักร้องจริงๆเนี่ยชื่อเพลงมันภาพลวงตาของพี่ไดโดฟินนี่ภาพลวงตาเลยเหรอ ขอเพลงแลคตาซอยห้าบาทฮะ แลคตาซอยห้าบาทร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรปริมาณครบกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย ต้องข้าวไอ้ปิมมาแล้วนะแลคตาซอยนะความกินเต็มแล้ว ไวตามิว โอ้โห เพลงอะไรวะเนี่ย ขอเพลงพุ่มพวงเหรอใช่ไหมของของแม่พึ่งมา ก้อนหินระเบิดเพลงใหม่เหรอ ก้อนหินระเมอ ใช่ไม่ได้ไปมั่วมัน มันมีเพลงก้อนหินละเมอน่าจะใช่นะไม่น่าใช่ก้อนหินระเบิดหรอกไม่เคยได้ยิน รักติดชายเลนฮะ เหนียวเหนียวเลยฮะ รายการนี้มันก็อย่างนี้แหละฮะแม่งไม่เคยมีสาระอยู่แล้ว อุ๊ย ขออนุญาตซ้ายสุดฮะ ไซเอสฮะ เธอเราขอโทษดีกันนะไม่อ่ะไม่หายอีกเอาไปเพิ่มอีกหนึ่งพันนะไม่ใช่บัญชีกูมึงโอนให้ใคร อียุวดีคือใครมึงโอนให้ใครมึงเอาดีๆมึงเอาดีๆ อี แม่งไอ้เหี้ยแผลแรกยังไม่จบเลยแผลสองมาใหม่เวอร์ด้วย นั่นนายเมสซี่ ฮะ นายเบื่อค้าแข้งเหรอนายเลยหันมาค้าไก่อะ เขาบอกว่าในโลกใบนี้ จะมีคนที่หน้าตาเหมือนเราจริงท่านผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมคนแบบหน้าเหมือนพี่ตูนหน้าเหมือนดาราหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเห็นคนหน้าเหมือนผมเลยอะ <laughs> แม่กูไงแม่กูนะต่างกันแค่ผมสั้นกับผมยาวแค่นั้นแหละ <laughs> รบกวนหน่อยค่ะหลวงพ่อเจิมเราแบบนี้เราต้องซื้อประกันอีกไหมเพื่อนฝากถาม อะไรวะนั่นน่ะ จะมองไม่เห็นทางอยู่แล้วอะหลวงพ่อ เหลือเชื่อ เมื่อแฟนไปนอนกับแฟนเก่าต้องทำยังไง ผมว่านะตอนนี้อย่าคิดไปเองเลยครับให้มันบั่นทอนจิตใจเปล่าๆอย่าไปคิดว่าเขาจะกลับไปคบกันครับลองมองในแง่บวกดูบ้างบางทีเขาอาจจะยังไม่เลิกกันด้วยซ้ำครับมองในแง่ดีเข้าไว้นะครับ โอ้โหไอ้เชี่ยอยู่ๆกูกลายเป็นชู้ จริงๆตอนนี้กูคิดบวกเลยนะกูคิดบวกอยู่กูจะบวกกับมึงอะ เมื่อคุณเพิ่งตัดผมเสร็จและส่องดูกระจกแล้วบอกช่างว่าโอเคแล้วแต่ลึกๆในใจจริงๆคุณอยากจะตาย ช่าง มึงตัดกูงี้มึงตัดหัวกูดีกว่า โอเคไหมคะหนูทรงนี้โอเคไหมคะลูกดีไหมคะ ฮะเจ๊ว่าได้นะทรงเนี้ย กูพูดว่าไม่ดีได้ด้วยเหรอกูพูดได้เหรอกูจะได้พูด มีโทรศัพท์จากชั้นยี่สิบสองโทรมาหาผู้จัดการโรงแรมคนที่เป็นสามีช่วยขึ้นมาด่วนเลยครับผมกับภรรยาทะเลาะกันรุนแรงมากตอนนี้เธอพยายามจะโดดหน้าต่างผู้จัดการค่อยๆพูดกันดีๆเถอะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวโรงแรมไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องต้องเกี่ยวดิก็หน้าต่างมันเปิดไม่ออกอะ เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกฮะมันเลยไม่ได้โดดสักทีนึง มึงรักเมียมึงเนอะ ชอบนะคะผู้ชายตลกอ่ะ มึงดูพยายามเนอะ มึงดูพยายามไป มึงชอบไม่ใช่เหรอ คนตลกอ่ะ เหตุผลที่พ่อต้องกลับมาจากสนามบินมึงทำอะไรลงไปเนี่ยลูก ดีไม่โดนตอมอกระทืบเอานะ กูคันคิ้วเลย โอ้โห โดนรวบฮะ เธอมีคนที่แอบชอบปะมีสิใครอ่ะก็กำลังคุยอยู่นี่ไง งั้นคุยให้เสร็จแล้วค่อยทักมาหาเรานะขอโทษที่รบกวน ไอ้เหี้ย มึงโง่ขนาดนี้มึงก็อยู่คนเดียวแต่ไอ้ ขอโทษที่รบกวนนะเออที่หลังไม่ต้องเสือกทักมาละ เปรตเอ้ย กูสงสารผู้หญิงว่ะ อีนางพิรมอนอีคางคอเคนวา จริงอ่ะ โอเคครับผม พักสมองคุณผู้ชมคุณ คุณจะไม่เอาอะไรกับรายการนี้เลย ผมอยากให้พวกคุณยิ้มมีความสุขวันอาทิตย์แบบนี้นะ จาน